โอ้หมองนี่หลายตัวอยู่ครับ เอาละ โอ้ตกปุ๊บกินครับเลยครับ ตกปุ๊บกินครับเลย มันก็แปลกเลยครับบางมื้อนะกินปุ๊บวัดปั๊บก็ได้เลยแต่มื้อนี้นี่ โอ้ย ยาก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอีกทริปนึงนะครับผมพาพี่น้องมา ตะเวนหาตีปลากันอีกแล้วนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับข้างทางนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แถวบ้านเวียงเดิมนะครับตำบลเวียงชัยจังหวัดเชียงราย นะครับเราได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม้ไหนก็จะไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ถ้าถามว่าไม้ไหนนี่ผมก็คงตอบไม่ได้หมดทุกไม้นะครับบางไม้อาจจะบ่รู้จักซื้อบ้าน นะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไล่ตีปลานะครับข้างทางไปเรื่อยๆนะครับอาจจะได้ตัวบ่ได้ตัวมาฝากพี่น้องกันเดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับคันใบสันเหมือนเดิมนะครับเวท12 25นะครับลอกเบอร์2005นะครับสาย PE 2ถัก8แล้วก็ตะขอคมระบวยนะครับก็จะใส่สลับกันสับเปลี่ยนกันไปนะครับบ่ว่าจะเป็นมีตะกัวบ่มีตะกัวนะครับเนาะ 3O 4O นะครับผมเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวบอกในคลิปแล้วกันนะครับอ่ะโอเคเสียเวลา หาผลงานครับ สวบบ่ถือครับ ตามมาสวบอีก <laughs> ถือบ่ ยังบ่ถือครับสองเทือ <laughs> สองเทือยังบ่ถือเหยื่ออยู่ กัดขี้ไล่แท้ ถือบ่มึงบ่เนี่ย สงสัยมีสองตัวครับตัวหนึ่งกัดอยู่ข้างนอก ตัวหนึ่งบอดอยู่ข้างในครับ ยังครับ ยังบ่เกินตะขอ โอ้มองนี่หลายตัวอยู่ครับ นี่หลายตัวอยู่นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นไง ติดบ่ มาติดอยู่ มา นี่ ตัวแรกมา แบบ ไม่ต้องรีรอ นี่ครับอ่ะตัวแรกแล้วกันนะครับปลาช่อนไซส์งามอีกหนึ่งตัวปลา นะครับผมอ่ะไม้ข้างทางก็จะไปเรื่อยๆนะครับเนาะตัวแรกแหกมัน นะครับผมตะขอคมระบวย CO แบบไม่มีตะกั่วครับผมฝากไปด้วยครับ เอาละ มันล่อกินอยู่ครับสายวิ่ง สายวิ่งวิ่งไป วิ่งวิ่งแล้วก็สวนครับสวนครับ อยู่บ่ โอ้ยงาขวงเลย เอาก็มีได้แน่บ่ได้แน่ครับพี่น้องครับจะไปซีเรียสมัน นะครับผมได้ก็เอาบ่ได้ก็ปล่อยมันไป โอ้ตกปุ๊บกินกลับเลยครับ ตกปุ๊บกินกลับเลย ไล่ขาดเลยว่า แม่นความแม่นความแม่นเป็นเหตุสังเกตได้ครับ ตกปุ๊บกินกลับเลย ไงครับตัวนี้ใส่โอเคเลย เอ้ย ยังสีนะแม่คักอีหลี เจออีกแล้วครับเจอความแม่นอีกแล้วครับตีไปปุ๊บกินกับเลย ก็ต้องเสียเวลา ใส่ปากตีใส่ปากเลย ปลาคอใส่ง่ามอีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้โห วันนี้คงจะบ่ถึงโลนะครับแต่ก็เฉียดอยู่ประมาณ7 ขีด 8 ขีดนะครับนะตัวนี้โอ้โห สุดยอดนะครับผมตะขอคมระบวยนะครับผมเนี่ยครับตีไปรัวๆนะครับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับถ้ามีตัว โดน <laughs> เป่าด้วยครับตะขอคมระบวย CO แบบไม่มีตะกั่วครับ เดี๋ยวง่ายไหมครับ หนวกหูเครื่องสูบน้ำโอ้ยบุ๋มบั่มบุ๋มบั่มบุ๋มบั่มอยู่นะครับเนาะเดี๋ยว ไปกันเรื่อยๆนะครับเนาะ ค่ำแล้วครับมาบ่าย 3 โมงละนะครับ 4 โมง นะครับจะได้ผลงาน หลายปันไดก็เดี๋ยวเขาว่ากันอีกที่นึงนะครับค่ำๆก็เดี๋ยวยกยอดไปล่าต่อมืออื่นนะครับเนาะแต่ตอนนี้ ยังมีเวลาอยู่นะครับคุยต่อครับไป โอ้โห ไม่แรกก็กระโดดใส่เลยครับแต่บ่ถือโอ้ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว นึกว่าบ่ถือ กัดดีครับตอน อยู่บ่ หลากนะครับเนาะ บ่หลากต่อ ลองวัดมั้งครับ เอ้ยบ่มีโตครับ เฮ้ยสงสัยมันคายตั้งโดนแล้วครับ เอาละ เฮ้ยมันกัดแล้วมันบ่ค่อยวิ่งครับ มันกลืนก่อนนะครับเนาะ ไปละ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  ปล่อยไว้โดนก็จะคายนะครับ ปล่อยไว้โดนละคายครับ ตาม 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 ตามแต่บ่เฮ็ดหยัง โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ มันค่ำแล้ว เพราะว่ามื้อนี้มีเวลานะครับ เพราะว่าติดธุระอยู่หลายอย่างนะครับ ก็เลยออกมา 3-4 โมงแลงนะครับ มาตีปลาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ค่ำแล้ว พระอาทิตย์จะลงละนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุยกันใหม่นะครับ หาผลงานใหม่นะครับ บ่แน่มื้ออื่นอาจจะเลื่อยเข้าหนองหลวงนะครับ อ่างเก็บน้ำใหญ่ๆพุ้นละนะครับ เพื่อจะได้ชะโดตัวใหญ่ๆมาฝากเนี่ย หรืออาจจะตีปลาค่อแถวนี้ก็ได้นะครับ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ตามข้างทางนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ อรุณสวัสดิ์กันอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อวานนี่บ่ค่อยมีเวลาปานใดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวลุยกันเต็มที่หมดมื้อเลยนะครับ ในการตีปลานะครับ ข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ พ้อไม้ไหนตีไม้นั่นนะครับ ขึ้นอยู่กับผลงานนะครับ มื้อนี้นะครับ ถ้าผลงานบ่ดีก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผลงานดีอาจจะอยู่แถวๆเก่านะครับ ไปแถวๆเก่านะครับ ตระเวนแถวๆเก่านะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันมื้อนี้ว่าจะหาผลงานมาฝากพี่น้องได้ปานใดนะครับ กับการไล่ตีปลาข้างทางไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ไป ลุย มีอาการแล้วครับ มีอาการแล้ว นั่นละ นั่นละ ละ มีอาการแล้วครับ ต้องรอให้มันเข้ามาหาเหยื่อเลยครับ ให้มันนำแบบนี้ เป็นได ถืกบ่ เฮ้ยดอ ตัวแรกก็หลุด เอ้ย สวบยังแฮงครับตัวนี้ โอ้ <laughs> อยู่พุ่นครับ โอ้ เอาละ เอาละ ไปละ ไปละ วิ่ง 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 วิ่งแล้วหยุดครับ เออ สงสัยคายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> คายอีหลีครับ ปล่อยไว้โดนก็บ่ได้ครับ ปล่อยไว้โดนก็คาย สุดยอด สุดยอด ปลาโคตรเซียนครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ ตีไป 2-3 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้องครับ ปลาบ่กัดเลย อย่าว่าเด้อ สองมื้อสองตัวนี่ <laughs> ผลงาน โอ้ มื้อนี้ปลากัดยากครับ อ่ะ บ่เป็นหยัง พยายามต่อไปนะครับเนาะ เบิดมื้อครับมื้อนี้ <laughs> ลุยต่อครับ กุบแล้วครับน้อง กุบแล้ว กุบแล้ว อื้อหือ มื้อนี้ปลา ปราบเซียนอีหลี เอาแล้วครับ เอาจนได้ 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 เอากินไปมึง โอ้ย กระโดด โอ้ย กระโดด กระโดดหนีเหยื่อ เฮ้ย หาเด็กดากำลังสิวัด อื้อหือ กินแล้วคาย เออ หรือว่าติดอยู่ครับ บ่ก็บ่ฮู้กัน ติดอยู่ อื้อหือ บ่คาย บ่คาย ห้ามคาย โอ้ย คาย ตอนแรกก็ติดอยู่ครับ เฮ้ย อ่อนเองครับมื้อนี้ สารภาพเลย โอ้ ปลามันหลุดไปหลายตัวแล้วนะครับเนาะ ทำปลาหลุดไปหลายตัวแล้ว ฮะ ความพยายามอยู่ไส ความพยายามอยู่หั่นครับ อื้อหือ ปลามากัดข้างหน้าครับ กล้องบ่เห็นนะครับเนาะ อื้อหือ อื้อหือ กระเด็น <laughs> คันแข้ววะ วัดกระเด็นขึ้นฝั่งเลยครับ หลุดละ จังสีได้ไหม วัดประท่านอีกแล้ว เอ๊ะขนาดย่อนสายนะครับ <laughs> เฮ้ยมื้อนี้จักจังไดบุ ได้ครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอาป่ามาเล่นซื่อๆได้เดี๋ยวนี้โอ้ยเสียดายป่าครับ มัน อาจจะเป็นเพราะว่ามัน หนาครับสวะมันหนา พอลากไปปุ๊บสายมัน ไปพันเข้ากับสวะมันเกิดอาการตึงทั้งๆที่เฮาก็ย่อนสายแล้วเนาะ มันตึงของมันเองอ่ะมันก็เลยปล่อยเหยื่อ ก็เลยบ่กลืนตะขอครับ โอ้ยเสียดายปลาจักโตแล้วนี่ แต่ทั้งเศร้าอ่ะ แต่ย่ามมือเศร้าเลยอ่ะครับ พลาดแต่ตัวแรกเลย ตอนนี้บ่าย 2-3 โมงแล้วครับ ก็ยังพลาดอยู่ งานนี้มีงงครับพี่น้องมื้อนี้ ปลากัดดีแต่มีงงครับ คักก็นะบัดนี้ ไปไป โอ้ย ก็สิได้ปลา <laughs> โอ้ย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 มื้อนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกว่าที่ได้ปลา ไป ไม่อยากเย็นแสนเข็นเถอะครับมื้อนี้ งองงตัวบักใหญ่นึง <laughs> เกิดขึ้นในหัวนี่ มันกินครับกินขนาดเลยกินอีหลีเนี่ยครับเอ้า ปลาคอตัวงามครับ3 ขีด 4 ขีดเนี่ยครับ มันก็แปลกเลยครับบางมื้อนะกินปุ๊บวัดปั๊บก็ได้เลยแต่มื้อนี้นี่ โอ้ย ยาก โอ้สาธุปลาตัวแรกของมื้อนี้ <laughs> แต่ตัวที่3ของทริปนะครับเนาะอ่ะ ตะขอคนละบ้วยนะครับแบบไม่มีตะกั่วขนาด 4O นะครับผมปลาตัวแรกของมื้อนี้ โอ้ยกว่าจะได้ ก็มาได้ขนาด 4O ครับพี่น้องครับ ก็เปลี่ยนอยู่ด้วยครับเปลี่ยนตะขอเป็น 3O อยู่ แต่ก็ยังบ่ได้นะครับเนาะนี่ก็ขึ้นอยู่ปลาขึ้นเรื่อยๆ นอกจากมันออกตามออกมากินข้างนอกนะครับ ที่โล่งๆอ่ะ มันถึงจะได้ ในตัวมัน กัดอยู่ในป่าบ่ได้ครับมันนี่บ่คือทริปที่แล้วนะครับเนาะทริปที่แล้วนี่กัดในป่าก็กัดแต่ก็ได้ นะครับแต่ทริปนี้นี่ ยอมรับเลยว่ายากครับ เปลี่ยนไปหมดนะครับพี่น้องครับบ่ว่าบ่เปลี่ยนได้เปลี่ยนตะขอขนาด 3O แบบมีตะกัวแบบบ่มีตะกัว 4O แบบมีตะกัวแบบบ่มีตะกัวนะครับสลับไปเรื่อยๆนะครับมาได้ย้อน 4O แบบบ่มีตะกัวเนี่ยครับพี่น้องครับเอ้า ถึงจะหายากเย็นแสนเข็ญปานใดก็ จะพยายามนะครับเนาะไปลุยต่อครับพี่น้องครับ โธ่ กินอยู่ตั้งนี้ครับ ตูมเลย ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โธ่ <laughs> ตีไล่สิครับพี่น้อง <laughs> หรืออาจจะตีบ่ถึกนะครับเนาะ กินกระดอกกระเดือ กินแต่ก็บ่ได้
What? What the fuck?
เอ้ย โล่งเลย <laughs> กินแล้วกระโดด โอ้ย นี่ตัวนี้ <laughs> เฮ้ย เนี่ยครับพี่น้อง อย่าไปวอรี่มัน <laughs> บัดมันสิได้มันก็ได้เองแหละครับ นะครับ พี่น้องหลายคนว่าเฮ็ดจั่งใด ปลาคือบ่ติด วัดก็บ่ติด วัดก็บ่ถืก เนี่ย เบิ่งผมเป็นตัวอย่างครับมื้อนี้ งองงตัวบักใหญ่เลย <laughs> แต่ก็บ่ต้องไปเลาะวอรี่มันครับพี่น้องครับ มันจะได้มันก็ได้ของมันเองนะครับ ตัวน้อยก็ได้นี่ เห็นบ่นี่ 2 ขีดนี่ นี่ ถ้ามันจะได้มันก็คือได้นะครับ ที่บ่ได้ก็คือว่าปลามันบ่ยอมกลืนตะขอ แม้กระทั่งตะขอเล็กแค่ไหนนะครับ จะใช้ 3O หรือ 2O ถ้ามันไม่กลืนเหยื่อเข้าไป ไม่ถึงตะขอ วัดจั่งใดก็บ่ถืกครับพี่น้อง เอ้า ได้บ่ได้ก็อยู่ที่โชคแล้วกันนะครับเนาะ อย่าไปวอรี่มันนะครับ ว่าบ่ได้ปลา วัดบ่ถืกปลา เอ้า อีกหนึ่งตัวปลานะครับ กว่าจะหาได้แต่ละตัวนะครับพี่น้องครับ <laughs> 4O แบบไม่มีตะกั่วครับผม กระโดด <laughs> กระโดดใส่เลยครับ มันมักกินอยู่หม่องสวะหนาๆเนาะครับเนาะ โอ้ย ยังบ่ติดอยู่ โอ้ย มื้อนี้ <laughs> หมดมื้อ โอ้ กินอยู่ทางพี้ครับพี่น้องครับ กินอยู่ทางพี้ จักปลาอีหยังครับ โอ้ เขียดเละเลยครับ โอ้ บ่ได้หันกล้องมาเนาะครับเนาะ กินดังกุบเลย โอ้ พี่น้องครับ ขนาดเขียดตัวใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี่ กินเขียดเละเลย มันธรรมดาครับตัวนี้ บ่แม่นปลาค่อใหญ่ก็แม่นปลาโดล่ะครับ บวบเลย โอ้ย เสียดายบ่ได้หันกล้องให้พี่น้องได้เห็นเนาะครับเนาะ โอ้ เห็นบ่เนาะกล้อง เห็น น่าจะเห็นอยู่ครับ แล่นเข้ามาสวบดื้อๆเลยครับ โอ้ย บ่อยู่ อิหยังวะมื้อนี้ โอ้โห มื้อนี้เป็นวันหยังของผมครับนี่ โอ้ย ตาย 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 มีแต่ปลาหลุดครับ โอ้ คัก โอ้ คัก ถืกบ่นั่น คือบ่แล่น โอ้ย มื้อนี้ฤกษ์งามยามบ่ดีแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย โตใหญ่ปานนั้นยังหลุดอยู่ เอ้ย น่าจะเป็นชะโดบ่ครับ ขึ้นมุ้ยเมื่อกี้นี่ กินก็บ่ถืก เอา เอาคัก เอาคักๆ มึง ไป กินแล้วก็คาย เอ้ย ขี้เดียดปลามื้อนี้เด้ <laughs> ขี้เดียดเจ้าของพร้อม <laughs> โอ้โห กินครับปลามื้อนี้กินอีหลี กินคักกินแน่นะครับ แต่กับงงครับ แปลกครับ เทียบกับทริปที่แล้วนะครับเนาะ ทริปที่แล้วนี่เอาไปชั่งอยู่บ้านได้เกือบ 4 โลเลยครับ 3 โล 8 นะครับเนาะ ได้ 11 โต แต่ทริปเนี่ย กัดจังได๋ก็บ่ได้ ตีจังได๋ก็บ่ได้ ทริปที่แล้วนี่ตีจังได๋ก็ได้ปลา ตีจังได๋ก็ได้ปลา ทริปนี้งองงตัวบักใหญ่เลยนะครับเนาะ งองูบ่มา มีแต่งองงครับ <laughs> อ่ะ โอเค ก็ถือว่าเอาบรรยากาศแปลกๆ มาฝากแล้วกันนะครับเนาะ ตีแบบกินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีก วัดแล้ววัดอีก วัดแล้ววัดอีกนะครับ เปลี่ยนตะขอแล้วเปลี่ยนตะขออีก ก็ยังบ่ได้ปลานะครับเนาะ ปราบเซียนอีหลีมื้อนี้ยอมรับ ทริปนี้นะครับ 4 แต้มนะครับ เมื่อวาน 2 แต้ม มื้อนี้อีก 2 แต้ม <laughs> เอ้า ทริปหน้าจะค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แก้มือกันใหม่นะครับเนาะ ฝากแชร์ ฝากไลค์ ฝาก Subscribe ช่องรอกลั่นคันโก่งกันด้วยนะครับ แมตช์หน้าเจอกันที่ไหน มันกันที่ไหนนะครับ Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกันเนาะ สั่งตะขอมาได้นะครับ ตะขอคมระบวยนะครับผม 3O 4O มีตะกั่วไม่มีตะกั่ว ระบวยเบ็ดสั่งมาได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้เนาะ โอเค ลำลากันไปก่อน จนกว่าจะพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ออกหมายทุกครั้ง ขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ See you.